สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาตัดแต่งกิ่งต้นกุหลาบเลื้อยต้นนี้นะคะ เอเดงโรสหรือ พี เอ ลองโดลองซานนะคะ กุหลาบเลื้อยสีชมพูค่ะ อยู่มานานหลายปีมากแล้วนะคะ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ กิ่งกระโดงจากโคนต้นปีนี้ไม่มีนะคะ เตรียมบันไดกรรไกรถังขยะถุงขยะนะคะ ถุงมือ ก็จะทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ เนี่ยใบมันเริ่มร่วงแล้ว จะร่วงเรื่อยๆ สงสารข้างบ้านนะคะ ใบไม้ร่วงเข้าไปข้างบ้านเขาเต็มเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นหญ้าปลอมนะคะเนี่ย เป็นหญ้าปลอม สงสารแก แกเก็บทุกวันเลย นะ ถ้าเป็นบ้านอื่นนะอาจทะเลาะกันนะเนี่ย ปลูกต้นไม้ก็ต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีใบมันร่วงบ่อยๆนะ ตอนแรกๆก็อาจจะใจดีโอเค หลายปีเข้าคงทนไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวมีการทะเลาะกันแน่เลย ก็มาค่ะ ตัดแต่งกิ่ง ลิใบออกให้หมดนะคะ แต่มันไม่ยากหรอกค่ะ ลิใบนะง่ายนะคะ ตัดแต่งกิ่ง เวลาเราตัดก็เหลือไว้สัก สามถึงห้าเซนนะคะ คือไม่ได้ตัดแบบ แบบสั้นถึงตรงเนี้ยนะคะเนี่ย เหลือไว้ประมาณเนี้ย เนี่ย สมมติเวลาเราตัดใช่ไหมคะเนี่ย กิ่งมันก้านมันยาวนะคะเนี่ย แถวนี้มันไม่ดอกหรอก ตัดตรงนี้ค่ะเนี่ย นี่ อันนี้ตัดทิ้ง เล็กๆแบบนี้ตัดทิ้งค่ะ นี่เหลืออย่างเงี้ย ถ้าเล็กๆแบบนี้ตัดทิ้งเลยนะคะ ไม่เอา นี่เล็กๆ จะเอาเฉพาะกิ่งก้านที่ใหญ่และแข็งแรงนะคะ เนี่ย ก้านมันก็จะยาวๆแตกแต่งกิ่งนะคะ ใบมันก็ร่วงนะคะ เนี่ย เนี่ย ปีที่แล้วหนูตัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย ปีนี้ก็ ตัดยาวออกมาหน่อย มันจะได้อีกประมาณดอกสองดอกอยู่แถวนี้ละค่ะ เนี่ย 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 ตัดทิ้ง ยาวนะคะเนี่ย ก้านยาวมากเลยค่ะเนี่ย ยาวเป็นเมตรกว่าๆเลยนะคะเนี่ย ถามว่าจะเอาไว้ก็ไม่ คิดว่าไม่เอาไว้นะคะ ถ้าจะเอาไว้ก็ต้องมัด เนี่ย ตัดเหลือประมาณนี้ค่ะ อย่าตัด นี่ อันนี้ก็ยาวนะคะเนี่ย ยาวมากเลย ถามว่าเอาไว้ไหมไม่เอาไว้นะคะ ตัดแค่นี้ นี่ค่ะ ตัด นี่เหลือใบนิดๆหน่อยๆก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะนี่ ลิทิ้งไปเลยใบมัน เนี่ย ไม่เอาแล้วค่ะ ตัดไปก่อนแล้วค่อยมาเก็บทีหลังนะคะ เนี่ย อันนี้ปีที่แล้วหนูตัดอยู่ตรงนี้ ก็ไม่เอาไว้ยาวเหมือนกันละค่ะเนี่ย เหมือนเดิม เกะกะค่ะ มันจะได้เป็นทรงนะคะ ถ้าเราตัดนั่นดีๆก็จะเป็นทรง ที่สวยงาม นี่ค่ะ ประมาณนี้ ใบนิดๆหน่อยๆก็เก็บทิ้งไป อันนี้ก้านนี้ก็แข็งแรงอยู่ค่ะ อ่ะ ตัดยาวหน่อย เดี๋ยวข้างบนนี่ต้องปีนบันไดนะคะ ทำคนเดียวต้องระวังนะคะ บันได บางทีต้องระวัง นี่ค่ะ อันนี้แตกมาปีนี้นะคะเนี่ย เนี่ยอันเนี้ย สองอันเนี้ยมันยาวมันแข็งแรงอยู่ หนูก็เลยจะเก็บไว้นะคะ เนี่ย อันนี้ไม่ตัดนะคะ เนี่ย มันแตกตั้งแต่ตรงนี้มาสองอันหนึ่งอันสองสองอันเนี่ยค่ะสองอัน มัดไว้ให้มันแข็งแรงริใบออกให้หมดนะคะมันยาวขึ้นไปข้างบนเนี่ย อันนี้คือแข็งแรงเราเก็บไว้นะคะ อันนี้ก็แข็งแรงเราก็เก็บไว้นะคะ อันไหนแข็งแรงเก็บไว้ นี่ จับดีๆนะคะ <laughs> กลัวเหมือนกันเนี่ย ขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ย เนี่ย ตัดแต่งกิ่งกุหลาบนะคะ ไม่ได้ตัดสั้นนะคะ เนี่ยเหลือไว้ เนี่ย เหลือไว้แบบนี้ นี่ค่ะ นี่ข้างบนนะคะ หนูขึ้นมาแล้วนะ นี่ค่ะ ด้านบน ดูดีๆนะคะ ก่อนตัดไว้เดี๋ยวตัดผิด ตัดผิดกิ่งผิดกิ่งแล้ว แย่เลยนะคะ เสียดาย อันนี้กิ่งยาวที่เราจะเอาไว้นะคะ เนี่ย กิ่งยาวที่เราจะเอาไว้ มัดไว้ ช่วงเดือนสิบสองนะคะ สิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองก็เริ่มตัดได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร หนูจะเริ่มจากเอ่อกุหลาบเลื้อยก่อนนะคะ แต่วันนี้จะเอาต้นนี้ก่อน ว่ามันหนาวแล้วมันไม่กินอาหารแล้วค่ะ กินก็ช้ามาก ใบที่มันมีอยู่เนี่ย มันใช้พลังงานเยอะมากนะคะ เนี่ยกิ่งนี้ใหญ่แข็งแรงนะคะ จะเอาไว้นะคะ กิ่งนี้ใหญ่แข็งแรงจะเอาไว้ เดี๋ยวต้องขอทำสักสองมือนะคะ มือเดียวไม่ถนัด นี่ เดี๋ยวต้อง ใบแบบนี้แล้วก็รีทิ้งนะคะเนี่ย ใบมันเริ่มไม่แข็งแรงละ นี่ เป็นโรคเป็นภัย ตัดแต่งกิ่งกุหลาบค่ะช่วงหน้าหนาว ทำได้เลย แล้วก็เตรียมขี้วัวไว้นะคะเดือนหน้านู่นละค่ะไม่ใช่ตอนนี้หรอก เตรียมไว้เฉย ใส่ขี้วัวพรวนดินแล้วก็ใส่ขี้วัวค่ะ รดน้ำกุหลาบด้วยนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะปลูกกุหลาบที่ญี่ปุ่นค่ะเนี่ยรีใบมันออกแบบนี้ นี่ อากาศใหญ่นะคะ รีใบมันออกแบบนี้สังเกตเนี่ยกิ่งแข็งแรงหนูจะไว้ยาวหน่อยนะ นี่ตากุหลาบค่ะเนี่ยตุ่มเล็กๆนี่ตากุหลาบ ตากุหลาบนะคะไว้ประมาณนี้ ตากุหลาบกับ กิ่งกุหลาบดูให้ออกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะว่าตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง นะ อันนี้กิ่งแข็งแรงนะคะเนี่ยแตกมาปีนี้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเอาไว้ เนี่ยกิ่งพวกเนี้ย จะเอาไว้ เนี่ยเดี๋ยวต้องมัดนะคะ มัดว่ามันจะโน้มไปได้ทางไหนบ้างค่อยๆจับนะคะเพราะว่ากิ่งมันยังไม่แก่มาก มันยังอ่อนอยู่นะคะอันนี้ต้องรีบใบให้หมดค่ะ ยาวมันจากข้างล่างนะคะเนี่ยเนี่ย นี่ยาวมันมาหนูเอาไอ้นี่มัดนะคะเนี่ยลวด ลวดมันก็เป็นอะไรนะเคลือบนั่นแหละค่ะเนี่ยเป็นเคลือบลวดไว้นะมัดอย่างเงี้ยกับท่อน้ำฝนนะคะกุหลาบนี่เลื้อยเองไม่ได้นะคะเราต้อง จับมันเลื้อยนะคะถึงจะเลื้อยได้มันไม่สามารถ เลื้อยไปเองได้นะคะถ้าหลายหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันเลื้อยยังไงเราต้องช่วยน้องค่ะจับ นะ ประมาณนี้ละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว จะดูว่ากิ่งไหนควรเอากิ่งไหน ไม่ควรเอานะคะเดี๋ยวขอลงไป รอบหนึ่ง นี่ค่ะตัด ตัดมาบ้างแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เสร็จนะคะ นี่ประมาณนี้ เหลือด้านบนโน่น เดี๋ยวหนูไปตัดให้เสร็จอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังพิจารณาว่าเราจะมัด ไปทางซ้ายหรือทางขวาดีนะคะ นี่ค่ะเหลือกิ่งที่แข็งแรงและสวยงามไว้นะคะก็ไม่เยอะค่ะมีแค่นี้แหละกิ่งเล็กๆเมื่อกี้ก็ตัดทิ้งหมดแล้วนะคะเนี่ย ว่าจะมัดมันมาฝั่งนี้หมดนะคะ นี่ค่ะ เหลือเฉพาะกิ่งใหญ่ไว้ใบก็ลิออกมาให้หมดใช้ถุงมือแล้วก็ลูดลงมาเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ นี่ตุ่มแดงๆนี่คือ ปีหน้าน่าจะดอกนะคะตาแดงๆนี่แหละ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <coughs> นี่ก็จะเห็น <laughs> ว่าเรามัดอะไรยังไงไว้แนวแถวนี้นะคะ ก่อนจะปลูกกุหลาบก็พิจารณาดูนะคะ ว่ามันเหมาะกับโซนไหนของบ้านเรา อะไร น่าจะลงกุหลาบเลื้อยหรือว่าทรงพุ่มนะคะ ก็ลองดูดีๆ นี่ค่ะ เมื่อกี้มันอยู่สูงมากนะคะ เนี่ยหนูโน้มลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ เวลาดอกมันจะได้ขึ้นมาแถวนี้ นี่แหละค่ะ กิ่งที่สีแบบนี้คือเก่ามากนะคะ เก่าแก่ ถ้าแดงๆเขียวๆนี่คือยังใหม่อยู่นะคะ ถ้าใหม่สุดนะก็จะแดงๆนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มเก่ามาเรื่อยๆเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปมัดไอ้ที่มัน สามสี่กิ่งเนี่ยนะคะ ให้เสร็จให้เรียบร้อยแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้หนูก็มัดกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดทิ้งนะ ไอ้ที่ยาวๆไม่มีแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โน้มไปได้เท่าที่โน้มนะคะ อันไหนมันแข็งมัน มันมันแข็งมากโน้มไม่ได้เราก็ไม่โน้มนะคะ ตัดเอาไว้แต่พอดีค่ะ นี่ค่ะ มัดเสร็จเรียบร้อย มัดแน่นขนาดไหนก็แน่นพอประมาณนั่นแหละค่ะ ไม่ให้ลมมันพัดได้ เพราะว่าเวลาช่วงเดือนสี่เดือนห้านะคะ มันติดดอกเนี่ย ลมมันพัด แล้วมันจะทำให้ดอกร่วงนะคะ เราก็ต้องระวัง มัดให้แน่นนะคะ มัดเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะเนี่ย โดนฝนโดนลมก็ปีหนึ่งมันก็เปื่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไร เนี่ย มีหลายอย่างที่ใช้มัดนะคะ อันนี้ซื้อตามช็อปแฮกเย็นได้ค่ะ ไดโซนั่นแหละค่ะ เนี่ย ถุงหนึ่งก็ใช้ได้นาน ไม่เปลืองหรอก เสร็จเรียบร้อยค่ะ เนี่ยคนต้นเหลือแต่เก็บขยะนะคะ เสร็จแล้ว ตุ่มแดงๆนี่แหละค่ะที่จะดอกเนี่ย ตุ่มแดงๆตากุหลาบ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ช่วงนี้มันก็จะ พักผ่อนได้แล้วค่ะ ใบไม่มี มันก็จะไม่ค่อยกินอาหารเยอะนะคะ ต่อไปก็จะหาขี้วัวค่ะ มาใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะทำการ เก็บไอ้ขยะพวกนี้นะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ถังนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ย เสร็จไปประมาณนิดหน่อยค่ะ ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเข้าบ้านไปกินข้าวก่อนนะคะ เที่ยงครึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ เที่ยงครึ่งละ เดี๋ยวไปพักกินข้าวสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยออกมาใหม่ค่ะ พวกนี้ยังไม่ทำนะคะ ต้องใช้เวลามากเลยค่ะเนี่ย ทำแค่นี้ก็ปวดหลังแล้วค่ะ เป็นเฮโรเนียนะคะ ตอนนี้ทำอะไรเยอะไม่ค่อยได้ ก็เลยห่างๆไป พักรักษาตัวอยู่ประมาณหกเดือนนะคะ หกเดือนก่อนนี่หนักมากเลย ขยับไม่ค่อยได้ ยกของก็ไม่ค่อยได้ เลยไม่ค่อยได้ออกมาสวนนะคะ ช่วงนี้ดีขึ้นค่ะ หกเดือนกว่าจะดีขึ้นนะคะ เขาเรียกอะไรนะ กระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนั่นแหละค่ะ เฮโรเนียนะคะ เป็นหนักนิดนึง <laughs> ก็เลยหายไปนานนะคะ ช่วงหนึ่ง โอเคค่ะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ